สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับรถนะคะในช่อง Rose Travel คลิปนี้นะคะก็จะมารีวิวโทรศัพท์เครื่องนี้นะคะเป็นยี่ห้อ Tecno Pop 2F นะคะเพิ่งซื้อมาเมื่อวานนะคะในราคา 1,790 นะคะสำหรับ ตัวเครื่องก็จะเป็นแบบนี้นะคะอันนี้สีน้ำเงินนะคะแล้วเขาก็แถมเคสนะแล้วก็แถม หน้าจอนะคะกันรอยเนาะเขาแถมมาให้เนาะราคานะคะ 1,790 นะคะเครื่องนี้เนี่ย น้าคนหนึ่งนะคะเขาซื้อมาเนาะ รถนี่แหละไปดูให้เขาเนาะก็ซื้อมาเพื่อที่จะใช้ในการรับเงินเป๋าตังนะคะของเราชนะเนาะก็ ลองเปิดดูนะคะก็ เราก็โหลดแอปเป๋าตังนะคะมาไว้ในเครื่องเรียบร้อยนะคะสำหรับความเร็วของมันเนี่ย มันก็จะไม่ได้เร็วปรื๊ดปราดปรื๊ดปราดเหมือนเครื่องที่ราคา 8-9 พันหรือว่าหมื่นนะ แต่มันก็ใช้ได้นะคะสำหรับรถนะมันก็ไม่ได้ช้านะมันก็ เร็วเร็วอยู่นะทุกคน ไม่ได้ช้ามากการสัมผัสก็ลื่นไหลนะคะ การดาวน์โหลดแอปอะไรต่างๆเนี่ยก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็อันนี้ไม่ได้เปิดเน็ตเนาะมันก็มี ลักษณะการใช้งานก็เหมือนโทรศัพท์ทั่วไปอะค่ะ ก็ มีฟังก์ชันการใช้งานนะคะสามารถดาวน์โหลดนะคะหลายๆอย่างได้เนาะ ก็นี่นะคะเปิด Wi-Fi แล้วมันก็จะโชว์ให้เราดาวน์โหลดเกมอะไรนะคะสำหรับการเล่นวิดีโอนะ ใน YouTube เนี่ย ก็เล่นได้ดีนะคะไม่ ความเร็วของเครื่องก็โอเคนะทุกคนมือถือราคา 1,790 นะ เดี๋ยวลองเปิดวิดีโอให้ดูเนาะ นี่ ก็เป็นระดับเสียงของเพลงก็เล่นได้เร็วนะคะรวดเร็วดีไม่มี ปัญหาอะไรนะ ค่ะก็ได้มีการดาวน์โหลดแอปเป๋าตังนะคะมาไว้ในเครื่องแล้วนะคะสำหรับกล้องก็มีกล้องหน้ากล้องหลังนะคะมีกล้องอาจจะไม่ชัดเหมือนกล้องราคาแพงเนาะแต่ก็ใช้ได้นะคะสำหรับสแกนใบหน้าเนาะก็เป็นมือถือที่แนะนำนะคะให้ซื้อมาใช้ได้เนาะก็มาแนะนำนะคะแล้วก็แชร์ประสบการณ์นะคะของ น้านะคะที่เขาซื้อมาเนี่ยก็ ถือว่าโอเคใช้ได้นะคะสำหรับการนำมาใช้โทรเข้าโทรออกแล้วก็ ดาวน์โหลดนะคะแอปพลิเคชันของธนาคารต่างๆนะคะแล้วก็เป๋าตังของธนาคารกรุงไทยนะคะเพื่อใช้จ่ายโครงการเราชนะเนาะแล้วก็ ภายในกล่องนะคะ ก็จะมี ของแถมก็คือ ก็จะเป็นสายชาร์จนะคะ แล้วก็มีหัวชาร์จ ซึ่งมันเสียบอยู่ตรงโน้นเนาะ แล้วก็มีหูฟังให้นะคะ มีใบรับประกันนะคะ รับประกันอายุการใช้งาน 1 ปีนะคะ เนี่ย แล้วก็มีคู่มือการใช้งานของโทรศัพท์อยู่ใน กล่องนะคะ ก็ได้ของแถมตามปกตินะคะ ทั่วไปที่เขาแถมให้เนาะ โทรศัพท์ยี่ห้อ tecno นะคะ ก็เป็นแบรนด์ของจีนนะคะ ไชน่าเนาะ เครื่องนี้นะมีทั้งหมด 16 จิกเนาะ ก็ มีอยู่หลายราคาอยู่นะคะทุกคนมี 1,700 1,600 1,900 เนาะ แต่เราเลือกราคากลางๆก็คือ 1,700 เนาะ มันมี 2,000 กว่าด้วยนะราคา ก็เป็นสเปคที่ค่อนข้างจะไม่ได้หวือหวา ก็สำหรับคนที่ใช้สำหรับโทรเข้าโทรออกหรือว่า ใช้งาน เป็นส่วนใหญ่เนาะ ไม่ได้แบบเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ย ก็อาจจะไม่เหมาะนะ แต่ตัวนี้ก็เล่นเกมได้นะ แต่อาจจะไม่แรงเท่าเครื่องที่ราคาสูงๆหน่อยเนาะ ก็ มารีวิวให้ฟังนะคะว่าโทรศัพท์เครื่องนี้ ก็สามารถที่จะใช้ในการ รับเป๋าตังนะคะ ใช้จ่ายเงินคนละครึ่งอะไรได้แล้วเนาะ ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะเป็นประโยชน์กับทุกคนเนาะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ และกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับช่อง Rose Travel ด้วยนะคะ พรุ่งนี้อย่าลืมเช็คนะคะ วันที่ 8 เช็คเราชนะ ว่าเราได้รับสิทธิ์กันไหมนะคะ